เอามันน้อยหน่อยครับ
เอาไม่มันเยอะครึ่งโลจ้ะ
มันน้อย
ไม่มันเยอะครึ่งโลนะครับ
ก็บอกไปแล้วว่าร้านเนี้ยมันเลือกชิ้นได้ มันน้อยมันเยอะมันมากมันกลางก็สั่งมาเหอะครับขอแค่ซื้อผมก็พอและเนื่องจากผมพูดโฆษณามาเกือบทุกคลิปเลยนะครับว่าร้านผมเนี่ยสามารถเลือกชิ้นได้ ก็เลยมีลูกค้าทักเข้ามาในไลน์นะครับว่าขอสั่งหมูกรอบหน่อยค่ะเอาแบบกรอบๆนะคะ มันน้อยๆแล้วก็ขอแบบพร้อมทานมาเลยนะคะ ซึ่งหลังจากอ่านข้อความเสร็จนะครับผมก็กำลังจะตอบลูกค้าเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ขายแบบหมูกรอบพร้อมทาน Delivery เนี่ยผมขายแค่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เลยจะบอกปฏิเสธลูกค้าไปพอผมกำลังจะพิมพ์ตอบลูกค้าลูกค้าก็ตอบมาว่ารับ1กิโลค่ะ รับ1กิโลค่ะ แล้วผมก็รีบวิ่งไปทอดหมูก่อนเลยนะครับ แล้วก็เอาหมูมาสับอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนี่แหละครับ แล้วผมก็เอาไปส่งให้ไรเดอร์นะเฮ้ยโอ้โหแบบตื่นเต้นเลยทีเดียวเชียวก็นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือตอนนี้ทุกคน add ไลน์ผมมาได้เลยนะใครอยากกินหมูกรอบพร้อมทานนะครับ ไม่ต้องแบบเอาไปทอดเองที่บ้าน สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลเกินไปก็ไม่ไหวนะ แต่นั่นแหละครับ add ไลน์มาทักรายละเอียดก่อนได้นะครับ ส่วนหมูกรอบแพ็คซีลสุญญากาศเนี่ยผมยินดีส่งทุกที่เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอ